สวัสดีนะคะน้าผึ้งก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาคุยกันในวันนี้นะคะ ตัวเด่นๆที่น้าผึ้งชอบก็ อาจจะไม่พ้นตัวนี้ค่ะที่พากย์เป็น ภาพยนตร์เป็นคนคนเล่นนะคะไม่ใช่การ์ตูนนะคะแล้วก็ได้รางวัลด้วยก็ต้องเป็นหนูน้อยคอมพิวเตอร์ค่ะได้รางวัลค่ะจากพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเรื่องหนูน้อยคอมพิวเตอร์เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการ์ตูนหลายเรื่องค่ะแต่ว่าที่เป็นการ์ตูนที่ยอดฮิตแล้วก็คนติดตามชมกันมากก็คือโดราเอมอนพากย์เป็นชิซุกะแล้วก็เซเลอร์มูนเซเลอร์มูนนี่พากย์หลายตัวเลยค่ะแล้วก็ยังมีโปเกมอนนอกจากนั้นก็มีภาพยนตร์ฝรั่งเป็นเป็นภาพยนตร์ movie นะคะแล้วก็ภาพยนตร์ญี่ปุ่นหลากหลายรสชาติเลยค่ะเป็นแนวชีวิตเป็นแนวตลกก็มีค่ะส่วนการ์ตูนนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะเยอะมากหลายเรื่องมากๆเลยค่ะ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ปีนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ปีสุดท้ายแล้วค่ะก็ได้รับการชักจูงจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้ มีความสามารถอยู่ในช่องเก้าอสมทแห่งนี้นะคะ ท่านก็แนะนำให้ มาร่วมละครเพลงละครเพลงในช่วงลอยกระทงในช่วงสงกรานต์อะไรประมาณนี้อันนั้นคือจุดเริ่มต้นแล้วก็มาเป็นผู้ประกาศรายการของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้าในตอนนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาสมัครอสมทก็เปิดโอกาสให้มาสมัครสอบนะคะในช่วงนั้นเนี่ยคนมาสมัครก็ไม่ได้มีเป็นร้อยคนขนาดนั้นนะคะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนประมาณนั้นได้นะคะอันนั้นก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะก็ได้มาสมัครสอบแล้วก็ได้ก็เลยได้มาบรรจุเป็นพนักงานจัดรายการค่ะท่านหัวหน้าก็เลยให้ขึ้นมาช่วยเป็นผู้ประกาศอ่านข่าวทางสถานีวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ของอสมทค่ะก็ทำอยู่ได้ประมาณ ไม่ถึงปีนะคะก็ได้เข้าไปอยู่ที่ฝ่ายผลิตรายการนะคะก็เป็นพนักงานฝ่ายผลิตรายการของสถานีโทรทัศน์แล้วหลังจากนั้นก็เราได้แสดงละครหลายเรื่อง ละครที่เป็น ผู้จัดของอสมทเองนะคะในยุคนั้นก็ได้รับความนิยมได้มากพอสมควรค่ะก็ทำให้เรานี่เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้เป็นผู้ประกาศอ่านข่าวในช่วงนั้นดร.สมเกียรติอ่อนวิมลนะคะท่านก็มาทำความ รู้จักทางด้านการข่าวของเราอย่างแข็งขันมากๆเลยในในช่วงนั้นนะคะอสมทดังมากในช่วงข่าวของดร.สมเกียรติอ่อนวิมลค่ะแล้วหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้มาอ่านข่าวด้วยมาอ่านข่าวด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นเราเราเป็นคนที่อยู่หน้าจอมามากพอสมควรแล้ว ก็จะมีการ รับสมัครผู้ประกาศนะคะก็ได้เป็นคนฝึกน้องๆผู้ประกาศรุ่นต่อๆไปด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งใน คนดูแลเป็นผู้ดูแลเป็นคนทำสคริปต์การอ่าน ประกาศแจ้งรายการหรืออ่านข่าวของทีวีช่วงสั้นๆนะคะก็คอยดูแลช่วงนั้นอยู่ แล้วก็มาพากย์การ์ตูนค่ะก็คือได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะก็ต้องขอบพระคุณรุ่นพี่ค่ะคุณศันสนีย์สมานวรวงศ์นะคะซึ่งพี่นิดโนบิตะของเรานี่เองค่ะท่านเป็นคนที่มาบอกว่าอ้าวพึ่ง พรุ่งนี้จะพากย์หนังแล้วนะเอาบทมาให้เอาบทมาให้วันนี้พรุ่งนี้พากย์ค่ะก็คือก็คือว่าดีใจสุดขีด <laughs> ดีใจมากๆค่ะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะพากย์ได้ไหมแต่ว่าเราก็เรามั่นใจในตัวเองว่าเราเราผ่านงานทางด้านสถานีวิทยุทีวีอ่านข่าวมาบ้างแล้ว การพากย์หนังก็คงไม่ยากสำหรับเราและอีกอย่างหนึ่งนะเพิ่งจบครูมาค่ะเรียนจบครูมาก็ เรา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 ไม่ไม่ประมาทอยู่แล้วค่ะเวลาอยู่ต่อหน้าอาจารย์ต่อหน้านักเรียนเราก็เลยได้เป็นนักพากย์ในวันรุ่งขึ้นเลยอะค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะมาพากย์กับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้วยอย่างนี้เราดีใจมากเลยอย่างเช่น คุณสมจินธรรมทัศน์ นักพากย์รุ่นใหญ่รุ่นปรมาจารย์คุณกำธรคุณดาเรศาสตจันทร์ อันนั้นก็คือเอ่อเอามีพี่ติ๋มโดราเอมอนเรานี้นะคะแล้วก็พี่นิดโนบิตะด้วยน้าต่อยด้วยนะคะซึ่งอยู่ในห้องพากย์แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือเอ่อเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นเพื่อนของนางเอกนะคะพากย์เป็นตัวผู้ช่วยนางเอกเป็นผู้ติดตามซึ่งมาจากต่างดาวมันเป็นการ์ตูนที่น่ารักน่ารักนะคะซึ่งเป็นการ์ตูนเรื่องแรกในชีวิตที่พากย์อยู่กับอสมทเลยค่ะนั่นก็คือครีมมี่มามี่กับสื่อรักต่างดาวน้าผึ้งก็เป็นสื่อรักต่างดาวที่มาเป็นเพื่อนของนางเอกก็คือน้านิดเป็นคนพากย์ค่ะ เล่นเป็นหัวหน้าตัวร้ายสุดของเซเลอร์มูนนะคะซึ่งมีพลังกายมีพลังเสียงเท่าไหร่ <laughs> กำลังภายในเท่าไหร่เราต้องออกมาเพราะมันจะเกลี้ยวกล่อมมันจะแผ่เสียงเวลาโมโหเวลาเสียใจก็ร้องไห้ไปด้วยร้ายไปด้วยซึ่งท้าทายความสามารถมากอันนี้เรามีสั่งสมประสบการณ์มาบ้างแล้ว บางทีเราก็ได้ได้อยู่เป็นฝ่ายตัวร้ายเราก็รู้สึกกดดันนิดๆน่าจะร้ายยังไงดีนะเพราะเราเสียงเราเราเป็นตัวเล็กๆมาตลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าเราสู้เราทำกันบ้าน ด้วยประสบการณ์ที่เราได้รับมาจากความไว้วางใจจากพี่ๆจากท่านผู้ใหญ่นะคะมันก็ทำให้ น้าผึ้งผ่านพ้นไปได้ค่ะ ก็ตัวการ์ตูนที่ประทับใจ หรือภาพยนตร์ที่ประทับใจที่สุดถ้าเป็นหนังก็คือหนูน้อยคอมพิวเตอร์ที่ได้รับรางวัลนะคะ อันนี้ประทับใจมากเลย คือเป็นอะไรที่พากย์ยากนะ เพราะตัว เขาเป็นหุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์นี่มันมันจะต้องไม่พูดเหมือนคนปกติธรรมดา มันจะพูดแบบนิ่งๆ แต่ว่าต้องนิ่งแล้วต้องให้คนเข้าใจบุคลิกของตัวเขาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มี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 หลากหลายบุคลิก อันนี้ชอบประทับใจ แล้วก็ถ้าเป็นการ์ตูนก็จะ ประทับใจเรื่อง เซเลอร์มูนค่ะ เซเลอร์มูนนี่ได้เป็นตัว เป็นตัวดี อยู่ฟากนางเอก ซึ่งอยู่ในกลุ่มดีแล้วเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเป็นร้าย บางทีอยู่ในเฟรมเดียวกัน เดี๋ยวเธอก็ร้าย เดี๋ยวเธอก็ดี มันมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ในเซเลอร์มูนจะสนุกมากค่ะ เราเราพอใจในสิ่งที่เราเป็นตรงนี้มากๆค่ะ เนี่ยค่ะสองเรื่องนี้ก็คือ โดยเฉพาะเรื่องที่ทำชื่อเสียงให้น้าผึ้งนะคะ ก็คือโดราเอมอนนี่เองค่ะ ซึ่งโดราเอมอนนี่ก็คือครองใจเด็กๆมาตลอด สามสิบ กว่าปี สี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ก็มาเป็นตัวชิซุกะค่ะ ก็เราเราเรามีความรู้สึกว่าชิซุกะเป็นเด็กดี ตัวละครที่ที่ที่น้าผึ้งแบบได้รับบทนะคะ เป็นเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่สามารถที่จะ เอ่อ ทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่างให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับเด็กที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ก็คือนั่นก็คือตัวชิซุกะเป็นเด็กที่เรียบร้อย น่ารัก แล้วก็รักเพื่อน โดยเฉพาะโนบิตะ โดราเอมอน ใจแอน ซึเนโอะ อันนี้คือกลุ่มของเขานะคะ ก็ชิซุกะก็เป็นคนที่คอยให้สติ เพื่อนๆ ซึ่งทโมนหมดเลย ทั้งโนบิตะ ทั้งโดเรมอน ทั้งใจแอน แล้วก็ซึเนโอะ
คุณค่าของคนเราน่ะ ไม่ได้วัดกันที่คะแนนสอบ เพียงอย่างเดียวหรอกนะ
ซึ่งสี่ละครสี่ตัวนี้เราจะเกาะกลุ่มรวมกันไปไหนกันในเรื่องตลอด ผจญภัยจะไปไหนจะไปเจออะไรต่อมีอะไรก็จะไปด้วยกันหมด แล้วก็เป็นคนที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจ คือจะไปไหนก็ต้องไปเรียนเปียโน อุ้ยถึงเวลาเปียโนแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูเปียโนจะรอนะ คือ คือเขาเป็นคนที่รู้หน้าที่ของตัวเองค่ะ ซึ่งน้าผึ้งมีความผูกพันแล้วก็ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบตัวชิซุกะมากๆ เพราะคิดว่า ตัวชิซุกะเนี่ยอย่างน้อยๆตัวการ์ตูนมันจะเป็น เอ่อ เป็นตัวที่เชื่อมโยง เชื่อมโยงความรู้สึกดีๆกับตัวละครมาสู่เด็กที่ชมด้วย ก็ได้ทั้ง เอ่อ ความน่ารักน่ารักของเขาด้วย ความรักเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือดีใจค่ะที่ที่มีที่มีงานชิ้นนี้ขึ้นมา เป็นคอลเลกชันนี้ขึ้นมานะคะ มันอาจจะแตกแขนงไปเป็นอย่างอื่นได้อีก ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันจะดีมาก มันจะอยู่ใกล้ตัวเด็กมากด้วย แล้วก็ถ้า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 น้องๆที่เขาติดตามการ์ตูน คือเด็กๆเนี่ยยังไงเขาก็ต้องรักการ์ตูนอยู่แล้ว ถ้ามีตัวการ์ตูนที่เขาประทับใจและมีเสียงของเราเองด้วยเนี่ย เราเราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้น แล้ว ถ้าสมมุติวันใดวันหนึ่งที่ คอลเลกชันนี้เป็นที่ชื่นชอบหรือแพร่หลายออกไปนะคะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะว่า อุ๊ย เราไปไหน เอ๊ะ มีเสียงของเราน้องๆเปิด หรือว่าเราไปโรงเรียนลูกไปเยี่ยมลูกหลานในอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ เราไปเจอแบบนี้เราก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ